ประเภทนั้นก็คืออารมณ์ความผ่องใส <c oughs> เป็นอารมณ์ที่ปราศจากกิเลสที่เรียกกันว่าในครรมบารมีซึ่งก็นาที่ให้ทานในความปรารถนาดีการที่จาิจิตเข้าไปชุ่นคิดในเรื่องการมา,ารมย่อมไม่มีแกบุคคนให้ทานในความประสงค์ดี ด้วยการให้เขาหวังการมา,ารมนันมันมีประเภทหนึ่งตอนนี้ใน,นขนาดเดียวกันเสียงขนาดที่ให้ใจที่คิดว่าทุทร้ายโหดร้ายย่อมไม่ปรากฏแล้วก็มองไปด้านหนึ่งอารมณ์ใจเขาบุคคลว่าให้ย่อมเตื่นอยู่ตลอดเวลาพวกเต็มใจจะให้เขมีใจเบิกบาน ในเจตนาเขาคนให้นั้นก็มีอารมณ์โปรงคิดว่าเราต้องการให้ขณะที่ให้ก็ไม่สงสัยในผลของการให้โดยคิดว่าผลของการให้ย่อมเป็นปัจใจัยให้โปร่งชนกรับพระสัตว์ก็รับมีความสุขมีอารมณ์ชื่นบานนี่เป็นอันว่าถ้าพระมหาโมคติภราชะสมพันจะพิจารณาไปที ข้อดีการนี้ก็ได้กันเนคขมบรมีคือระง,งับที่วันห้าประการนั่นเองนี่คนที่ให้ทานได้ก็ต้องระง,งับทิ่วันห้าประการเป็นการให้ทานแบบจาทะคือตัดกําลังความโลภของกิตไม่ได้ให้ทานเพื่อหวังิดจะหวังผลตอบแทนได้กรณีใดๆด เย็นว่าขณะที่ให้ทานกำลังใจย่อมปราศจากมิวรราประการจัดว่าเป็นเนคขมะบรมีนี่คนย่อยทานนี้ก็ต้องมีความสัจจะความจริงใจอยู่ตลอดเวลาไม่มีเจตนาตรงคิดว่าเราตั้งใจจะให้ทานเราตั้งใจจะสงเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุข เมื่อใจจิตตั้งตรงไว้อย่างนี้ถือวเป็นสัจจกรรมีในการให้ทานนี้ก็ต้องอาศัยวิทยะความภาคเพียรการใช้กำลังของเมตตาเข้าไปประหัตประหารกำลังของมัจฉริยะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามัจฉริยะความเหนียวแน่นโลภะความโลภมันมีในดวงจิตมาก องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยตรัสไว้ในเรื่องจูเลกาสารดกว่าท่านจูเลกาสารดกท่านเป็นคนจนอยู่ด้วยกันสองคนสามมีพัญญาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปสู่เมืองพาราณสีเวลานั้นปรากฏว่า ประชาชนที่ประรากาศว่าเวลานี้องสมเด็จพระบรมมหาราโลก,กัน,นาาพระพุทธเจา้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกขอท่านห,หลายๆยมพากันไปฟังเทศของพระพุทธเจา้าท่านจูเลกษาดกท่านเป็นพรามคนจนสองคนพร้อมเมียมีผ้าโน่งกันคนละผืนสำหรับผ้าห่มผืนเดียวกันเวลาพรอออกจากบ้านเมียก็ต้องอยู่บ้านก็ไม่มีผ้าห่ม พรามไปไหนต้องห่มผ้าเวลาพัญญาออกจากบ้านสามีก็ต้องอยู่บ้านเพราะต้องใา่กันออกเพราะผ้ามันมีผืนเดียวที่เราห่มออกจากบ้านเมื่อฟังข่าวว่าอง์คสมเด็จพระวิจิตรมานบรมัาสันดาสเสด็จมาพระพุทธเจ้าต่เคลืนแล้วในโลกก็ดีใจท่านพรามจูเลกสารดกที่ไม่สามท่านรามเพเป็นปัญญา เวลานี้ทราบข่าวองค์ส,เสมสเ,จจสเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จเธอจะไปฟังเทศเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนเรามีผ้าหม่มผืนเดียวไปพร้อมกันไม่ได้เสมรับท่านพัญญาก็บอกกับท่านสามีบอกว่ากลางคืนฉันไม่อยากจะไปไปไหนไม่ถนัดเพราะไปกลางวัน ในเวลากลางคืนท่านไปฟังเทศก่อนก็นแล้วกันท่านจูเลกสารดกที่ได้ไปฟังเทศในเวลากลางคืนเมื่อตอนหัวค่ำฟังเทศพระพุทธเจ้าชอบใจกำลังใจเชื่นบานหันษาอยากจะถวายผ้าห่มแก่พระพุทธเจ้า แต่ว่ามัชฉริยะความตนหนีคือความห่วงใยในพัญญาก็เกิดคิดว,ว่าถ้าเราให้แก่พัญญาเสร็จแล้วถ้าเราถวายภากับพระเจ้าเสร็จแล้วพวุงนี้พัญญาเราจะมาฟังเทศได้ยังไงทั้งนี้เพราะว่ากระแสวสธรรมเทศนาเขาองค์สมเด็จพระจอมไตรยไพระเพราะิงมากยากที่จะฟังได้พวงพัญญาความตนหนีมันดึงเขาไว้ ก็ไม่ถวายยามที่สองคิดแบบนั้นอีกกขยับยัง้งยามที่สามคิดแบบนั้นอีกกขยับยัง้งพอถึงยามที่สี่ทนไม่ไหวคิดว่าพัญญาจะมาได้หรือไม่ได้ก็ตามทีเราขอถวายในองค์สมเด็จพระจินสีจึงเปลืองผ้าห่มประถวายไว้ที่บาทธรมโหคือเท้าของพระพุทธเจ้าถอยมาแล้วก็เปล่งวาจาว่าชิตังเมชิตังเม ยิ่งแปลเป็นใจความว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วเวลานั้นพระเจ้าประสเสนาธิปุษยมรมกษัตริย์เริ่มบาดเท้าเธอไปรบทัพจับศึกคือข่าศึกมาไปที่ติดพระนครเมื่อองค์สมเด็จพระพิจวร์มาถึงแล้วก็ต้อนรับแล้วก็ลาองค์สมเด็จพระพิแิตรไปปราบรามข้าศึกเชื่อกัะนาไม่นานนัก พระเจ้าประเสริฐในที่ตุดสนก็รบชนะข้าศึกเมื่อกลับมาแล้วก็พาทักแล้วทหารทั้งหมดมรเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมรสุคตฟังเทศก่อนที่ก่อนที่จะเข้าพระราชฐานก็นั่งฟังเทศอยู่ด้วยเห็นพราวคนนั้นประกาศตนว่าชิตังเมชิตังเมซึ่งแปลว่าชนะแล้วชนะแล้วก็สงสัยเพราะนี่เราไปรบกับข้าศึกมาเราชนะข้าศึก ทีต่ตาพรามแก่คนนี้แกอยู่ในบ้านเฉยๆแล้วก็บริการว่าแกชนะและชนะแล้วก็อยากจะทราบว่าชนะอะไรยึงให้หนยหายทหารขั้วใหญ่เข้าไปถามแกก็กลับแกก,บแก็กตอบบอกว่าที่ชนะเนี่ยมันชนะใครหรอกชนะความเน่ที่มีอยู่ในใจอยากจะถวายผ้าพระพุทธเจา้ามาตั้งแต่ตอนหกข้ามถวายไม่ได้ให้เมตสิยะมันเลงเขาไว้มาตอนดึก ใกล้สว่างนิตัดสินใจแล้วจึงให้เพราะในชีวิตสองคนผัวเมียมีผ้าอยู่เพืนเดียวท่านจูเล่และเมื่อพร,ระเจ้าะเสนที่ศกศนบรมกษัตริพ์บัทรงทราบยังให้ผ้าสาดกเป็นคู่คู่หนึ่งคู่สองคู่สีคู่ปคู่สิบหคู่รามจูเล่กับสาดกก็ถวายพระพุทธเจ้าจนหมดไม่รับไว้ คิดว่าชาตินี้มันจนก็เพราะว่าชาติก่อนมันไม่ดีไม่บำเพ็ญทานไปด้วยดียู่ว่าทั้งพระเจ้าประสเสนที่โกศุให้บ้านสวยแล้วพระประทานเพื่อให้บ้านร้อยหลังสําหรับเก็บสวยให้ช้างหนึ่งร้อยม้าหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนทาสผู้หิงหนึ่งร้อยทายผู้ชายหนึ่งร้อยจุดจัดอยู่ในเกง็หาบดี นี่ขอถวายพระพรพระมาหาบอกิตรราชาสมภารเมื่อคนที่จะให้ทานต้องมีมต้องมีวิริยะความเพ่รกำจัดศัตรูตัวสำคัญเคโลพระความโลภกรรมชริยะความตเนเนง่องนั้นยึงขอถวายพระพรว่าการให้ทานนี้ก็ต้องมีวิทยาบารมีประกอบด้วยนี่ปัญญาคนให้ทานต้องเป็นคนมีปัญญา ถ้าคนได้ทานไร้ปัญญาเสร็จแล้วให้ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ไร้ปัญญาจะเห็นว่าทรัพย์สินของเราที่ได้มาได้มาด้วยความเหนื่อยยากเราไม่ควรจะแบ่งปันให้แก่บุคคลอื่นแต่นคนที่มีปัญญาเห็นว่าการบริจาคทานได้จากค่าการให้เพราะการตัดใจเพื่อตัดกิเลสก,ก็ตามว่ากันโดนทางโลกอย่างย่อ ยางตา่ำๆคนที่มีปัญญาจะทราบว่าการให้ทานเนีย่ยเป็นจริยาที่ผูกมิตรเป็นการทำลายศัตรูไปโดยปริยายถ้าเะทรงตรัสถามว่าคนที่รับทานของเราเขาเป็นมิจฉาทุกคนหรือถ้าจะมาก็ต้องยอมรับว่าคนที่มีความโอ้เขาได้รับของจากผู้ให้แล้วดีไม่ดีเขาประกาศตนเป็นศัตรู อย่างนี้ย่อมพบกันในโลกนี้เกือบทุกคนถ้าถือว่าไปให้กับคนอักตันอยู่ไม่รู้คุณคนเข้าซึ่งมีกําลังใจต่ำสามเขาสัตย์เลี้ยงที่เรารู้จักคุณโค้รโห้ดเลี้ยงแต่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นนั้นว่าสภาวะเบื้อต่าด้วยอารมต่าที่มีปัญญาอย่างต่าก็เห็นว่าการให้ทานเป็นจริยาที่สร้างมิตร ถือว่าเสียฐีก็ยังขาดไปการให้ทานย่อมเป็นปัจจัยให้มีความรักสำหรับบุคคลผู้รับทานที่อันดับตำ่ำถ้าหากว่าใช้ปัญญายาณทิ่าจรณาจริงๆก็เห็นว่าการให้ทานเนี่ยเป็นการปัดเยื่อใหญ่ตัวหนึ่งเป็นเยื่อใหญ่สำคัญเป็นรากเก้าของกิเลสคือขุดรากเก้าของกิเดใหญ่ทิ้ง นั่นก็คือโลภะค,ความโลภคนที่มีปัญญาพิจรารณาเสมอว่าการเสียสละทุกอย่างเป็นปัจจัยของความสุขความชื่นบานย่อมปรากฏคนที่ให้ทานไม่ใช่จนคนให้ทานทุกคนหาคนจนไม่ได้คือไม่จนความดีไม่จนมิตรไม่จนไม่จนคนที่รักจะมีคนอรตันอยู่อยู่บ้าง ก็ไม่เกินสิบเอร์เซนต์ขาบุคคลผู้รับสึหนลบเก้าสบเปอร์เซนเป็นบุคคลผู้มีความดีรู้คุณคนถึงแม้ว่าผู้ให้จะไม่มีจิตตั้งใจว่าจะให้เขาสนองความดีประเบบนั้นแต่ผลพอยได้เหมือนมได้เป็นของธรรมดาเนี่ยแต่มาจริงพิจารณาเห็นว่าการให้ทานนัจาคทานเนี่ยก็จะต้องมีปัญญาบารมีควบคุมด้วย ต่อมาคนให้ทานต้องมีความอดทนมีความอดกลั้นยับยั้งอารมณ์ใจไม่เกิดอารมณ์ที่เป็นข้าศเก็บทานนั่นก็คือขัน <c oughs> ติเพราอการให้ทานนี่ <c oughs> จะต้องมีอารมณ์ยับยั้งคือความอดทนเนื่อด้ว่าวัตถุทานที่จะให้ว่าจะได้มันก็แสนยากมีความลำบากมาก วัตถุแต่ละชิ้นที่ได้มาก็ต้องมีความเหน็ดเลยต้องอดทนต่อสู้กับความเหน็ดเลยต่อสู้อันตรายทั้งปวงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่อสู้กับการนินทาว่าร้ายต่อสู้กับการใข่แกล้งเสี่ยงเมื่อการประกอบวอิชาชีพทั้งปวงมันย่อมมีภัยทุกสาขาที่เข้ามาถึงตัว นี่เป็นความอดทนชั้นหนึ่งในขณะที่หาเข้ามา <c oughs> ในเวลาที่ให้เข้าไปก็ต้องสร้างความอดทนอารมณ์ของบุคคลว่าให้ทานใหม่ๆท่านน้อยไม่เป็นไรถ้าให้มากอารมณ์ต่อสู้มันจะเกิดถ้าความจําเป็นเกิดขึ้นก็จะมานั่งในกว่านี้เราให้ทำไมเนี่ยถ้าเราไม่ให้เขาเสร็จแล้วเราจะมีความสูงยิ่งไปกว่านี้ เนี่ยอารมณ์ประเภทนี้มันเป็นอารมณ์กิเลสเข้ามาตัดความดีนี่ท่านที่ให้ทายเขาต้องมีขันติบารมีเข้าควบคุมอดทนอดกลันก้นกำลังใจไม่ยอมให้อารมณ์ที่เป็นภัยเข้ามาสู่จิตที่เรียกกันว่าขันติบารมีหรือว่าความบกค้องใดๆที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินเราต้องสแสวงหาใหม่มาเพิ่มเติมก็ไม่นึกถึงความเหนื่อยยากลำบากกายพร้อมที่จะปฏิบัติ พร้อมที่จะหาโดยไม่เสียดายทรัพย์สินที่ให้ไปนี่เป็นอารมณ์ของคันติเป็นอันว่าการให้ทานก็ต้องมีคันติบารมีพวกอธิษฐานโดการตั้งใจไม่คิดว่าเราจะให้ทานอยู่เสมอเราจะเกื้อกูลกับบุคคลอยู่เสมอนี่ก็ต้องมีที่เรียกว่าอธิษฐานบารมีอุเบกขาบารมี สักครู่นี้อาตามาถวายพระพรได้ได้ทติิว่าอดทนดูเหมืนว่าเกือบจะบวกเอาเบคาเข้าไปหมดมุมเบคาแปลว่าความวางเฉยธรรมรมให้เป็นสุข <c oughs> มีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราจะสร้างความดีด้วยการให้ทานาการใดๆที่เข้ามาต่อ,ตอต่านเป็นเรื่องของชาวโลก ใครเขาเจะนินทาว่าร้ายด้วยประการใดก็ตามทีเห้ทั้งหลายเหล่านั้นนี้ไม่ยุ่งวางเฉย <c oughs> ให้ทานไปเกือบจะหมดตัวเหลอไปหรือไม่เผลอด้วยเจตนาก็ตาม,าตามแต่ว่าเมื่อให้ไปแล้วภายหลังเกิดสุดสมฐา,านะลงมาก็วางเฉยมีอารมณ์สบายเต็มใจในการให้ทานเป,ป็นปกติ <c oughs> อย่างนี้เชื่อมิวเบธขอารมในเรื่องนี้ก็ได้ปรากฏแก่ท่านอนาริวินิกาเศรษฐีเหมือนกันว่าในสมัยที่องสมเ็จพระวิชิตามานบรมศาสนดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสงพร,ระก์กบรดาปวงชนที่มีความเคารพท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีได้ให้ทานแก่พระพุทธเจ้าเป็นปกติเมื่อหันเลิศ สองท่านนี้มีชื่อเสียงมากในการให้ทานคือท่านนาดินิกาเสษฐีกบนาวิสาขามหาบาสิกาท่านในธนบวงพระสงฆ์ในพุทธศาสนามีความสุขเวลาที่ไปวิหารตามพระบาลีว่าทั้งสองท่านไม่เคยมีมือว่างจะต้องถืออะไรต่ออะไรก็ตามไปเพื่อบำาุงถวายพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ต่อมาในการในครั้งหนึ่งปรากฏว่าอุปคาตกรรมประเภททรัพย์สินไม่เกิดขึ้นท่านถูกคนเขาโกงเงินที่เขากู้ยืมไปทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในบ้านก็ถูกขโมยลักแล้วก็ทรัพย์สินที่ฝังไว้ก็ปรากฏว่ามันอยู่ใกล้น้ำน้ำเสาะทางทลายลงไปในมหาสมุทร ตัวท่านเองก็กลายเป็นคนยากจนเข็นใจแต่ยังไม่ถึงกับจะนำบ้านข้าวที่จะบริบรโภคเข้าไปก็ต้องใช้ปลายข้าวละเอียดผ่มแล้วก็ใช้น้ำผักดองเป็นกับนี่มหาเศรษฐีใหญ่มีความย่อยยับลงของกี่ยงนี้ <c oughs> ในการครั้งนั้นองคเสด็จพระมหาวันนี้คือพระพุทธเจาสส้าทรงเสร็จไป ในนาฬิกาเศรษฐีจนขนาดนั้นก็ยังนีมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรไปรับพระตาหารในบ้านเพราะไม่ได้พระสงฆ์ห้าร้อยรูป <c oughs> การจนของข้าวปลายข้าวยังคงจะเหลอมากเพราะเป็นทรัพย์สินเก่าเมื่อเวลาถวายทานก็ถวายทานแบบนั้นเพื่อปลายข้าวมาต้มแล้วก็น้ำผักดองเป็นกับ ถวายตั้งแต่พระพุทธเจา้าถึงพระสาวกทั้งหมดมีสภาวะเสม,มอกันในขณะทีนน่องค์สมเด็จพ,พระสงฆ์พิเพระวิชิตามัยกำลังเสวยอ,อยู่ถ้านาดิพิกาเสรษฐีก็ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบรมครู <c oughs> ว่าพันเตพระตว,วาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้จะินพระพุทธเจ้าข่า เวลานี้ทานของข้าพระพุทธเจ้าเศร้าหมองสิ้นแล้วไม่ว่าระกก่อนๆพระองค์พร้อมไปด้วยพระสงฆ์ทรงสเสด็จมาข้าพระพุทธเจ้ามีอาหารรดเลดิกถวายเสมอในเวลานี้ยากจนลงไปหรือแต่ข้าวปลายข้าวกับน้ำผักดองเท่านั้นพระองค์สมเด็จพระพิตรม,มาด้ทรงสนดับตอนที่่านมหาสรษฐีพูดจบ องสมเด็จพระบรมนาศก็ยังได้มีพระพุทธตีกาจัดถามว่าเศรษฐีดูก่อนท่านมหาเศรษฐีท่านกล่าวมาตามนี้อจะมาอยากสถาคตอยากจะทราบเจตนาของใจว่าเวลาที่ท่านให้ทานถวายท่านกับพระสงค์ท่านมีความรู้สึกยังไงท่านมหาเศรษฐีก็ได้กลับทูลในองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าพันเตพระสวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะถึงแม้ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจนเึงเพียงนี้ก็สามทีแต่ด้วว่าเจตนาของข้าพระพุทธเจ้านี้คงเดิมคือก่อนจะให้กับเต็มใจในการให้ขณะที่ให้พร้อมเริ่มใส่คือก่อนจะให้ตั้งใจไว้ก่อน เพื่อให้ก็เต็มใจให้เพื่ให้แล้วก็ชื่นใจไม่เคยเสียดายในทันองสมเด็จพระพิชิตมารยังได้มีพระพุทธดีศิกาตัดว่าเศรษติดูก่อนมหาเศรษฐีรู้ขั้งวาปณียังวาขึ้นชื่อว่าวัตถุทันจะเป็นของพราณีก็ตามจะเป็นของอยากก็ตามถ้าบุคคลผู้ให้มีเจตนาครบทั้งสามการ เธอก่อนจะให้ก็เต็มใจให้เพราะตั้งใจไว้ว่าจะให้เมื่อก่อนขณะที่ให้ก็เต็มใจให้แล้วไม่เสียดายในทานในการให้ผู้ให้เป็นผู้บริสุทธิ์คือมีสิ่งครบรสุาทานที่ได้มาก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่คดไม่โค้ไคงไม่เบีเยดเบียนใครและสําหรับผู้รับทานก็เป็นผู้บริสุทธิ์ อย่างนี้สถ,ถาคคดิว่าเป็นผลทานที่มีในสงมากอย่างยิ่งนี่และขอถวายพระพรประมหาบกคคราชสมภารการให้ทานก็ต้องมีเบิกาคุมใจถ้าอย่างท่านอนาธิบบนิกาเศรษฐีท่านถาวายทานในองค์สมเด็จประมหาหมุนีทั้งท่านที่กำลังยากจน แต่ท่านเองก็ไม่มีความหวั่นไหวในใจมีบารมีทั้งหมดครบพุวนแล้วก็มีความสมบายใจว่าใจเฉยๆมันจะจนก็เชิญจนท่านอยากจะรวยก็เชนินรวยเรื่องความจนความรวยเป็นของธรรมดาแต่ว่าการบริจาคทานในองค์สมเด็จพรสสัมมาสัมพุทธเจ้าครอไม่ได้ประสงค์เป็นเรื่องปกติที่ท่านเต็มใจจะทํา เป็นอนันวา่าผู้ให้ทานทุกท่านถ้ายิ่งให้ทานแบบจาคะก็มีกำลังใจเข้มข้นเมื่อพิจารณาและเห็นว่าบรารมีทั้งสิบราการที่องค์สมเด็จพระพิชิตามานบรมศาสตร์สัมดาสมพสมุทธเจ้วทรงรัตที่กล่าวว่าบรารมีคือกำลังใจครบพ้นทุกการ เมื่อมีบารมีร้บทุนทุกประการ,ราะอาศัยจากค้าเป็นประธานการที่พระมหาบพิพระราชสมภารทรงตรัสมากับท่านหม่อมเจ้าหญิงอิพาวดีรังสิตว่าจาค้าของฉันเข้าไปนิพพานได้เหมือนกันอันนี้อาตมาเองก็ขอรับรองว่าอาตมาเองก็เดินทางมาจากจาค้าเหมือนกันชาตินี้ทั้งชาติถือจาค้าเป็นสระ คือเป็นเรื่องต้นตั้งแต่บวชเข้ามาในศรราสนาเขาองค์สมเด็จพระทพุทธสุลจะได้ลาบมากก็าตามน้อยก็าตามก็ไม่เคยให้ลาบส่วนนั้นอยู่ข้ามปีนี่ใน,นเมื่อการเวลาอายุอย่างน้อยปฏิบัติแบบนี้ก็ถือว่าลาบที่จาบ้านให้มันเป็น ลาบใหญ่คือว่าเป็นผลกําไรพิเศษจึยงเล่นน้อมเข้าไปปฏิบัติตามกระแสพระสัธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกประเทศทำถ้าจะเกิดเป็นอารมณ์ชินนั่นพร้อมกันนั้นก็ได้รับคาแนะนําจากหลวงพ่อปานซึ่งเป็นบรุรพาจารย์อง์แรกในพระพุทธศาสนาใละเมื่ออจะมาอุปสมบทบรรลา ได้ได้จัดย้ำได้กล่าวย้ำไม่ว่าทรัพย์ต่างๆที่จะบ้ายขอให้มาจงอย่าสะสมไว้แล้วก็จงอย่ากเก็บไว้ทัพย์พอสอนนี่จะให้เหลือไปถึงพอสอนหน้า <c oughs> ถ้าบาังเอิญจะได้มาจากปลายปีก็ขอให้ตั้งเกณียไว้ว่าปีต่อไปเราจะทําอะไรอันนี้จะมาถีวศารณนะแต่ว่ามาเวลานี้ ดูไนว่าจะเกินอาจารย์ไปชนิดหนึ่งเ,เกินคาสั่งของอาจารย์เพื่อทรัพย์ยังไม่ได้มาก็ทําก่อนแต่ว่าถ้าอาจารย์เองก็ทําอย่างนั้นเหมือนกันอย่างนี้ก็เป็นเพื่อเป็นการฤทิ์หลอนโลภะที่เกิดขึ้นกับกิตเพราะว่าในเมื่อทําลงไปก่อนทรัพย์ได้มาทีหลังมันยังไม่พอก็ชําระเข้าไป แล้วก็ทําต่อไปได้มาก็ชาระต่อไปก็เป็นอันว่าเงินที่ยาสะสมไม่เป็นสมบัติส่วนตัวมันก็ไม่มีแต่เงินที่เป็นสมบัติส่วนตัวไม่มีก็เป็นกําลังใจที่ดีอย่างหนึ่งคือเป็นความชุ่มชื่นไม่มีกังวลเรื่องทรัพมองไปที่ไยในกระเป๋าเห็นว่าทรัพย์ของตนไม่มีใจมันก็สบาย เพราะว่าอารมณ์แห่งที่ที่มันจะเป็นภัยเีียรสร้างความโหดร้ายเกิดเกิดจิตในแก่โลภะความโลภมันไม่ปรากฏยันได้มาเท่าไหรก็ดีมีเรื่องใช้ทุกจุดอันนี้เห็นไดตรงความประสงค์ของคอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อปานเป็นที่สุดก็และในการขณะนี้พระมาหาวุคุพระราชสมภาร ทรงกรุณาตัดถามผ่านมอมเจ้าหญิงอิภาวดีรศิษย์ตัดมาดูเหมือนว่าคิดว่าจะคายค้านวาจาค้าของฉันก็ทีนิพพานได้เหมือนกันแต่ว่ากระแสพระดับตลอดตัดถามมาในการก่อนนั้นไม่ได้ถามเฉพาะราคาจาคะถามมาทุกอย่างอาตมากรับรองพระุกอย่าง ถ้าต่อจอดจงอย่างนี้เป็นความดีอย่างยิ่งญาติมาเองก็ขอรับรองว่าจาคะาอย่างเดียวก็ถึงนิพพานมีศีลอย่างเดียวก็ถึงนิพพานมีเนคขมะอย่างเดียวก็ถึงนิพพานเพราะบารมีทั้งสิบประการนี้จะทําอะไรก็ดีบารมีสิบประการจะต้องรวมตัวกันเสมอแต่ว่ามีอะไรเป็นเบื้องหน้าเท่านั้นเมื่อคนสิบคน เมื่อใครคนใดคนหนึ่งออกเดินอีกเก้าคนก็ต้องไปร่วมกันซึ่งเป็นทัญญาพร้อมร่วมกันไว้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจะคะนด้กล่าวว่าเป็นทานบามรมีเที่ยวองสมเด็จพระจินรสีตัดทั้งบารมีสิบอีกบารมีเก้าประการก็ติดติดตามกันไปถ้าเวลานี้การเวลาที่ถวายพระพรเห็นว่าสมควรแล้วอาตมาขอยุติว่าจะเพีย์ดมี อาตมาก็ขอความสุขสวัสดีจงมีเด่พระองค์ขอพระองค์ทรงปรอดปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงตลอดการ,รอ,อายุไขเกิดทอถวายพ้ะพ่อน